เหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างน้อยหายาก เท่าที่พบเจอก็จะมีเนื้อเงินลงยา เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับ ด้านหน้าพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนะครับ หน้าตาแบบนี้ เหรียญรุ่นนี้ครับพิมพ์ด้านหน้าจะนูนขึ้นมานะครับ เหมือนหลังเต่า ก็เลยเรียกกันเหรียญหลังเต่านะครับนี่ครับแอนนูนขึ้นมาเหมือนหลังเต่าลักษณะ แบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้า นี่นะครับ ยกสูงนูนขึ้นมาเหมือนหลังเต่านะครับ พิมพ์ทางด้านหลังก็จะเรียบตรงไม่นูนนะครับ ดูชัดๆนะครับนี่ครับ 20 สิงหา 2518เหรียญหลังเต่านะครับ เขาเรียกกันแต่ก็ จริงๆแล้วถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร เป็นรุ่นที่ 82 นะครับ เป็นรุ่นที่ 82 ปี 2518 แต่ส่วนมากก็จะเรียกเหรียญหลังเต่านะครับ แบบนี้